เจ้านางวรรณแก้วเชื่อจิตตน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ได้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทผู้นำซึ่งมีการพัฒนาทั้งสามด้านเก้าองค์ประกอบได้แก่ ด้านการบริหารตนเอง ซึ่งเจ้าได้มีการพัฒนาหาความรู้ความสามารถและใฝ่หอคำพูดสม่ำเสมอเจ้า แลกเปลี่ยนความรู้กับคนอื่น เพื่อนำมาปรับใช้ชีวิตประจำวัน อย่างเช่น จัดตั้งศูนย์การเรียนทำบายศรีสู่ขวัญจากวัสดุธรรมชาติในหมู่บ้านเจ้า ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักศาสนาจารีตประเพณี ซึ่งเป็นต้นแบบแก่ผู้อื่น การปฏิบัติกิจทางศาสนา ยังนำผู้สูงอายุในตำบลเข้าธรรมสัญจรทุกวันพระในช่วงเข้าพรรษา ทางด้านบริหารงานเจ้าได้มีส่วนร่วมในการทำแผนชุมชนเพื่อตอบสนองและแก้ไขปัญหาชุมชน เช่นป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน ซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ วางแผนและกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน มีการแบ่งงานตามหน้าที่ของแต่ละคน และมีการพัฒนาทีมอย่างสม่ำเสมอ ทางด้านบริหารสังคม เจ้าได้มีการวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติงาน ตั้งกำลังคนและเวลาให้สอดคล้องกันเจ้า รับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้อื่นอยู่เสมอเจ้า
ข้าเจ้านางยมลภาเกเย็น ประธานสตรีตำบลป้าจ้าง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งองค์กรของเราได้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช ปี สองห้าหกสี่
หนึ่ง การจัดการงานเครือข่าย ซึ่งเครือข่ายองค์กรของเราจะมีคณะกรรมการครอบคลุมทุกองค์กร มีกฎระเบียบที่เป็นลายลักษณ์อักษรและรับทราบโดยทั่วกัน มีการวางแผนงานและกิจกรรมให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของเครือข่าย สอง ด้านบริหารจัดการสมาชิก ซึ่งสมาชิกได้มีการร่วมกำหนดแผนงานและมีการประชุมเครือข่ายอยู่สม่ำเสมอ และได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพของสมาชิกและคณะกรรมการอย่างน้อยปีละสามครั้ง เช่น มีโครงการอบรมระดับตำบลเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพในชุมชนในตำบลให้มีศักยภาพที่ดีของกลุ่มองค์กรกลุ่มพัฒนาสตรี สาม ด้านบริหารจัดการผลประโยชน์โดยเครือข่ายองค์กรของเราได้จัดสรรผลประโยชน์มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้มีการร่วมมือจัดกิจกรรมร่วมกับองค์กรภายนอกเจ้า
สวัสดีเจ้า จื่อลัคนาเกเย็น เป็นประธานศูนย์สมุนไพรบำบัดบ้านม่วงคำนะเจ้า ทางกลุ่มของเราเนี่ยได้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานพัฒนาชุมชน มชช พศ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทกลุ่มองค์กรชุมชน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะเจ้า หนึ่ง ด้านการบริหารงาน คือมีการบริหารเงินทุนอย่างชัดเจน มีระบบที่โปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ โดยเราจะยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงาน ซึ่งสมาชิกทุกคนได้ร่วมกำหนดกฎระเบียบร่วมกันและได้นำมาใช้อย่างจริงจัง สอง ด้านการบริหารคน กลุ่มของเราได้จัดตั้งคณะกรรมการกลุ่มที่มาจากการเลือกตั้งของสมาชิกภายในกลุ่ม โดยจะมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนอย่างชัดเจน และกลุ่มของเรายังมีการแลกเปลี่ยนรับฟังข้อคิดเห็นของคนในชุมชน เพื่อนำมาปรับปรุงการทำงานในกลุ่ม สาม ด้านบริหารผลประโยชน์ กลุ่มของเราได้จัดสรรผลประโยชน์อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม และมีการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมการเรียนรู้ของสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ทำเพื่อชุมชน อย่างเช่น กิจกรรมที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับชุมชนที่เปิ้นอยากจะได้อาชีพเสริมตรงนี้ตัวเจ้า
ผมนายศิรพัฒน์เกเย็น เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง บ้านม่วงคำหมู่เจ็ดเกาะจ้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งบ้านม่วงคำนะครับได้เข้าสู่มชช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทชุมชนโดยมีดังนี้หนึ่งด้านเศรษฐกิจโดยชุมชนของเราได้มีการส่งเสริมอาชีพเพื่อยกระดับรายได้ในครัวเรือนให้บ่ต่ำกว่าเกณฑ์จปฐและมีกลุ่มองค์กรด้านเศรษฐกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดีและมีความเข้มแข็งโดยได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาปรับใช้ในชุมชน สองด้านสังคมมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ผ่านตามเกณฑ์และได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมอยู่เป็นประจำ สาม ด้านการบริหารจัดการชุมชนของเราได้มีการจัดทำแผนชุมชนและได้นำไปปฏิบัติจริงมีการจัดการความรู้กิจกรรมที่โดดเด่นและแก้ไขปัญหาและมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนอีกทั้งยังมีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่เป็นประจำครับ